มีรถตู้ด้วยนะ
ลูกค้า ลูกค้าก็จะเป็นไรถ้าลูกพี่มึงก็จะซื้อให้ของกินก็ได้
เนี่ย ให้สดเสย
ไล่สดอ่ะ
บ่มีคนเบิ่งมันยังบ่มีคนเบิ่ง
โอ้เอากล่องมาหลอกของหัวคนพี่เลย
ก็บ่มีคนเบิ่งก็จังเห็นเนาะ
ถ้ามีจะทำวะ
20คนบ่มีจังได
บ่
มันขึ้นซ่า
บ่แม่นบ่แม่นหรอก
อยู่ดอนอยู่ดอน ไอ้นี่แหละ ไอ้นี่แหละ
แดกเจ้าดู
เออ
คนพ่อมันเก่งกันนะบอกคนเดียวได้
ใช่ อยู่ดอนมาหน่อยดิ
อุดรใครก็ได้พี่
มานี่ก็ได้
อุดรใครก็ได้
ใครบ้างเนี่ยแป๊บเดียว300กว่าเรา
ได้ไหม
ฮะ
ได้เขาไหม
เปิดฟันได้ปวดพี่
เฮ้ยเดี๋ยวช่องบินอ่ะดีๆ
เขาด่าให้อยู่แล้วเขาไม่ต้องด่าดอก เขาด่าให้อยู่แล้ว
ครับ มาดิ
อะไรครับมัน
มอนสปีดมาไหมมอนสปีดอ่ะ
FC พี่เหลาฮัลโหล
มอนสปีดมาไหมเอารถ มาไหมมอนสปีดอ่ะ
my friend
เอามาพี่
เฮ้ย ทำเล่นไป
ขอพิกัด
มาดูหน่อย
มุกามาแม่ร้านเหลาข้าวดักเนี่ย
มาแม่
ซอยจินตคาม
ใครก็ได้ใครก็ได้
มาแม่
480 คนมาโลด กูสิไปละ แน่จริงเวโคราชเดี๋ยวพาบุกสวนรักปัดโทสวนรักคือลูกสาวร้านทองไง เออนั่งอยู่หน้าร้านทองอ่ะเพียบเลย มีทุกรุ่นทุกเวท
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
พี่กษัตริย์มันปิดยัง
พี่ใช่ใช่ใช่ฮะ
พี่กษัตริย์ปิดยัง
พี่กษัตริย์ปิดแล้วจะไปรู้เหรอไม่ได้อยู่นานแล้ว ด่าเพราะรักครับ ปีนี้น้ำไม่อาบเปล่าพี่ไม่
พี่ชายพูดว่าไงนะน้ำไม่อาบ
กูไหมเดิมพันสัก200ไอ้บิวมึงอะกะโหลก
มี ใครไม่รู้ทักมาหาไหมพี่ปีนี้น้ำไม่อาบจัดไหมครับ
จัดไหมเอาบอกเขาได้เอา
ของคอยร่อนตับแตกไหม
เนี่ย600 คนเนี่ยเขาถาม
เขาประจัดดอกครับเขาจะเอาประจัดดอก ไม่ต้องไป อยากเห็นลงสนามกับไอ้เบิร์ดให้คอยว่าให้เขาว่าไปเลย
เออว่าไปเลย
พี่โต้งคลองสองมีเวฟแรงๆปะครับ
โอ้ยไอ้โต้งไอ้
หนองบัวปะไอ้อุดรปะ
ไอ้โต้ง ขายอะไรปลอมคลองสอง
เวฟอุดรก็มีครับ
กินข้ามจังหวัดก็ได้นะ
ไปพาเพื่อนไปเบิ่งไดโน่เนี่ย
พาเพิ่นไปเบิ่งไดโน่
เป็นฟันอยู่บนหัวเสียแล้ว
ปั่นไดโน่จักบาทวะ ขึ้นไดโน่จักบาทวะ
ช่วงโปรโมชั่น800
ช่วงโปรโมชั่น800สวัสดีเสียบีทบิ๊ทบาร์ช็อปครับผม สปอนเซอร์ V10 โต๊ะ V10 นะครับ เบิกเงินสัก เปิด member สัก20,000 ใครจะมาทำรถมาได้นะที่นี่นะ นี่นะ เว็บลูกค้าไอ้พวกเนี้ยส่วนมากจะส่งลูกค้ามีแต่ราคาคุยพวกเนี้ย เนี่ย อะไรวะเนี่ยเวสป้าเหรอมีแต่โครง นี่ รถอันนี้รถใครเนี่ย
รถลูกค้าเหมือนกันพี่
อ๋อพวกรถเลียนแบบนี่หว่า
พี่เห็นรถสลิมไหมในห้องอะ
นี่ จ้า
เวฟสลิม
เนี่ย นี่เวฟสลิมเอานมราดกินได้เลยนะครับทุกคน ยุสายบอกหำ สวัสดีครับสวัสดีครับหิวไก่อินบุรี ได้นี่รุ่นไก่ต้องกินรุ่นนี้อันนี้อะไรวะ L8 อันนี้ L8 อันนี้ผ้าจากพิลลี่นะครับ
ขอบคุณนะครับที่ให้ผมขโมย
ให้ผมก็ขโมยมานะครับ อันนี้ไม่ได้จับฉลากนะอันนี้ไอขโมยมานะ
ขโมย ย่อนขึ้นรถหมดแล้ว
ไดโน่ตอนนี้800อันนี้ขาย 35,000 38,000 40,000 วิกเตอร์นี่ 28,000 ครับ อันนี้เดียวกันนี่คู่นี้เอาไป 50,000 ติดต่อที่หลาวเลยคู่นี้อีก 50,000 อันพ่อใหญ่สังสนิมนี่ 120,000 เพราะว่าสนิมถังโอ้โหถังเหี้ยอะไรวะเอาฝาอะไรอุดวะเนี่ย รถพรศักดิ์ส่องแสงนะครับพ่อใหญ่พรศักดิ์ก็ตายแล้ว
ไปปั๊มเต้ารถสี่คนนี้
ทำไมถึงขายแพงรู้ไหม สภาพ รถซี่อันเนี้ยไม่เท่าไหร่ข้างล่างไม่เท่าไหร่เห็นไหม800คนดูนี่มันแพงตรงถังหมาสีแมน แพงตรงนี้ ไม่ต้องบอกว่าแรงไม่แรงดูข้างหน้าดิเยิ้มเลย อันนี้ไดโน่ไม่ได้รับลูกค้านะครับไว้ปั่นเอง คือกูรวยอ่ะกูซื้อมาปั่นเล่นๆได้บอกว่ากูมีไดโน่ นะ อันนี้ก็ช่างตั้มไหนวะ
โทรศัพท์เจ้าไหม
บอแมน
โทรศัพท์ไอ้เมีย
เป็นบ้าสิ นี่ก็ ซื้อมาแล้วก็มาลื้อเลยนะศูนย์โลกันทั้งนั้นเลย พวกซุ่มบ่มีเวียกมีเงินจะซื้อมาพวกคนรวยนะนี่ฮะ เหลือ ตามนี้นะ เวฟสลิมนี้ เอาไป 8,000
ค่าทำสี10,000
35,000 38,000 40,000 คู่นี้ 50,000 คู่นี้ 50,000 ส่วนไอ้ถังสนิมนี่ 120,000 เอาไปเลย ใครอยากได้ติดต่อหลาวคาดากนะ พี่เมย์ลิ้นหลัวครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดี บ้านเพื่อนรัก ระวังไอ้เบิร์ดมาอีกคน ไอ้เบิร์ดมานี่ไม่ได้มาพังร้านเขาไม่ได้ที่นี่เขาไม่ให้เล่นนะครับเขาไม่ให้เล่น ตรงไหนเล่นได้ก็จะให้เล่นตรงไหนเล่นไม่ได้ก็ไม่ให้เล่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นมูลค่าสูงของเขานะครับ ไอ้ส่วนที่เล่นได้ก็จะอยู่ข้างนอกก็คือรถยัง กะเลกะลาดอยู่ก็พังได้เลยฟอร์ซ่าก็มีนะคือเอาตรงๆเลยที่เนี่ย ทำแม่งทุกอย่าง จักรยานเสือหมอบก็ทำ คู่50จริงเหรอ หมดกี่ขวดแล้วครับไออะไรนะเอ้ยโซจัว
อยู่ในถังครับ
รถอยู่กับผมเนี่ย
อยู่กี่ขวด
สองสาม
ชาเบฟอ่ะ
สามครับสองสาม
ซื้อมาอีก
เงินเดือน550ไปได้บอก
มีคันเดียวพี่ตอนเนี้ย
เงินนี่อย่าง
พี่ชายโอนให้ผม
รถยังซื้อไม่ได้
ซื้อหมู 500
รถมันเล็ก
อันนี้เขาให้ซื้ออย่าง500
ซื้อหมูโอ้ซื้อ
อ๋อโอนให้มึง1,000ให้ซื้อหมู500เราที่เหลือก็ซื้อมาเลยไปเว็บ
มาเลยนะ
โซจู ไปทั่วเลย โอ้ยรถเที่ยอะไรไปเป็นโลแล้วยังดังอยู่เลย ดูดิ รถคันไหน โอ้ยดังจะทอ มันใส่ทอไปบ่นั่น
จะดูไหมล่ะเดี๋ยวแม็กส่งรูปให้ก็ได้
มาผมมาไอ้นี่ ชุดล้อเวฟมีไหมลุง
ชอบก็แค่เปลี่ยน
เดี๋ยวถามให้เจ้าของร้านเขาไอ้นี่อยู่ แท่นกึ่งเล็กๆก็มีนะ ไว้กึ่งในร้านด้วย ไอ้เบิร์ดมันชอบมาแล้วถีบไม่ได้ที่นี่ไม่ได้ 35,000 จริงไหมครับทักไปที่เหลาเขาดัก ขนขึ้นมาด้วยนะ เอาอะไรมั่งเติ้ล พันมาเอาอะไรมั่ง ตัวเล็กตัวใหญ่ เอาอะไรเดี๋ยวขนไป ไอ้เขียวอะไรวะเขียวเหลืองก็มีใช่ไหม โหอ่านไม่ทันว่ะ900คนอ่านไม่ทัน ปวด อยากได้แดดมีไหมจานมีเฮ้ยแดดมีเว้ยแดดมีเปิดไฟมองนี่ดู เปิดไฟมองแดดให้ดู
ผมมี
โอ้ยข้างบนนี่อะไรวะ
มังกี้
มังกี้ไอ้เหี้ย นี่แดดอยู่นี่ เฮ้ยเก็บสภาพให้เขาใช่ไหมนี่ นี่คือแดด
อีป๊อปกับมี่
อีป๊อปเคดานูโวนี่ขโมยมานะทุกคน ใครจะเอาไม่มีเล่มนะ
ถามพี่เสือด้วยเอาป่ะดิ
เอาไป 12,000เอาไป12,000ทุกคนทักมาที่เหลาข้าวดาเดี๋ยวเบอร์ขึ้นให้นะครับขึ้นหน้าจอให้
มีเรีย
เจ้าให้เขาเบิ่งอย่างเขาก่อนไม่เห็นนู้
นูโวนี่นูโว
ตู้เสือตัวขายนูโวตอนนี้เพื่อน
อันนี้คันนี้ขายจากบาท
ฮะ ยังไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่
อ่ะ 12,000ทุกคนเดี๋ยวให้เบอร์โทร นี่
66ชัก5
อันนี้อะไรวิกเตอร์
วิกเตอร์
แอบอยู่โอ้ดูเอาของทับมันไว้ อันนี้ปีหนึ่งโผล่เจอทีนะครับน้ำไม่อาบ
อะไรเต็มเลยนะคันนี้
อะไรเต็มเลยครับใครอยากได้ชุดดุมได้
เอ้ยมีปืนด้วยนะ
เออวะ โดนบล็อกคิวอย่า
นี่คลิปลิงปีหน้า
ทริปลิงปีหน้า
นี่
ทำปีนี้ขี่ปีหน้านะ
ถ้ามันเฮ็ดจะปีไก่ปุ่นอ่ะ
ทุกคน ตั้งแต่ท่อล้อไม่หมุนอะไรวะ
นั่งแต่ท่อล้อมัน
ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนไอ้คันเมื่อกี้อะ ลีดนะ
เขาสั่งทองมาผิดอ่ะ
ใคร
ไม่รู้เขาส่งมาผิดด้วย
ไม่ใช่มันใหญ่ไปหรือเปล่า
ใช่พี่
ไม่ซื้อมาทำอยู่
มึงทำลูกเล็กแล้วมันได้ลูกใหญ่
เอามีอยู่ แบ่งนี้มันขาย
โหอ่านไม่ทันลูกเว้ยพิมพ์มาอีกพิมพ์มาอีก
ว่าขายบาทเอา
เซอร์ขาย 35,000 จริงไหมครับ
สีขาวดำมันก็
เอาคันไหนดีกว่า
ไม่คุยราคา
ไอ้มาถือนี่ มึงวางแก้วน้ำนี่กูตบแม่ง
มานี่เดี๋ยว
ก็คือเหมือนเดิมราคาเดิมเซอร์เท่าไหร่นะ
อะไร
35,000
<laughs> เจ้า
เอารถขึ้นมา
เปิดราคาเท่าไหร่ล่ะ
อ๋อคันนี้ 35,000
<laughs>
ไอ้นี่ 38,000
เอา
ไอ้นี่ 40,000 ทำไมเป็น
เออเอา
40,000 เขายังไม่ได้ขี่เลย
เออเอา
ยังไม่ได้ขี่เลยคู่นี้ 50,000
อืม
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ตึ๊ดข้างบน
เออมาขายรถคอยเล่นแล้วบัด
คู่นี้ 50,000 ปั๊มมีปั๊มนี่นะคู่นี้นะแล้วก็โช้คหลังโอลินทั้งคู่
เอา เออ
กันสะบัด กันสะบัดงอกแงกงอกแงกอ่ะ
เอา
นี่ก็คู่นี้ก็ 50,000 มีกันสะบัดเหมือนกัน
เออ
นี่เหมือนกันปั๊มเปิมไอ้นี่ 120,000 ปั๊มมันไม่กี่บาทหรอกปั๊มบนปั๊มล่างไม่กี่บาทก็คือปั๊มบนปั๊มล่างก็มึงถือไว้เลย100,000ก็มี มันใช้ตรงนี้ โอ้มือกูเปื้อนเปล่าๆแม่งเฮ้ย ไม่น่าไปจับเลย
จะหูว่าจอดตั้งแต่จบทริปน้ำบ่อาบบ่ได้นะ
ไอ้พวกเนี้ย น้ำไม่อาบปีหนึ่ง ขี่ทีหนึ่งนี่กูมาไลฟ์นี่ไม่ได้มากวนตีนหรืออะไรมาขายรถจริงๆขายจริงๆก็คือไม่มีทริปแล้วไม่เห็นโพสต์เหรอ เห็นไหม
ไม่มีทริป
อ่านไหนเนี่ย
เอาเดี๋ยว ตู้เต้ยเหมาหมดครับท่าน
มันที่เลีย
เต้ยเพชรบุรี
โอนมาก่อนเลยได้ บัญชี เฮ้ยบัญชีไม่ได้เอาเงินสดอย่างเดียว
เงินสดเงินสด
ที่นี่รับเงินสดนะครับเบอร์แบงค์ห้ามเรียงกันนะครับ
ห้ามเลียง
ถ้าเรียงกันคือเราจะไม่ขายเราจะไปขายคนอื่น กฎตามต้องตามกฎกติกาของเรานะ ใครอยากได้ก็ต้องเงินสดเท่านั้นแบงค์20 5,000 ใบ เป็นเงินเท่าไหร่วะ
ฮะ
เป็นเงินเท่าไหร่วะแบงค์ 20 5,000 ใบคิดว่าท่านแต่แบงค์พันอีกแล้วแบงค์ร้อยแลกเงิน
บ่รู้กัน
ที่สำคัญ แลกเหรียญมาด้วยเพราะว่าเราจะไม่ให้มันอยู่ในสารระบบของเบอร์แบงค์นะครับ
เพราะที่นี่โดนตรวจสอบบ่อย
ไปนึกว่าจะปั้นแปะ ฮะนึกว่าจะปั้นแปะ
ไม่ใช่ รถที่นี่เราผ่านการขึ้น dyno หมดเลยครับซื้อมา ใครที่มาร้านแม็กสปีดหลาวข้าวดาก จะมาขึ้น dyno อ๋อไม่ได้รับนะครับเพราะว่าซื้อมาขึ้น KR ล้วนๆที่อื่นขึ้นยังไงไม่รู้แต่ที่นี่กูขึ้น KR กูได้ซื้อว่า กูมี dyno เข้าใจไหม
เออ
กูมี dyno ร้านกูมี dyno กูไม่ง้อใคร กูจะขึ้นรถเมื่อไหร่ก็ได้ จะไม่ขึ้นก็ได้ มีบางท่านนั่นเลยสู
ดีกว่า
บางอย่างวะ บักม่วงเอามาหาที่แตกยังเหี่ยวเหมือนเหรอ
โอ้เอามาไปแจกลูกค้าเนาะ
ดองไหม
มันบ่ดอง
มึงบอก
มันเหลือง
สมอง
ซาเบาโอ้ยเว้ย ที่อุดหมูเวลาขึ้นไดโน่ อันนี้ไม่น่าจะใช่ศูนย์โลหรอกอันนี้น่าจะศูนย์โล ก็คือซื้อจากอันบริษัท แล้วก็ มาทำการรื้อนะครับจากช่างยิวหนองงูเห่าไหม ช่างยิวหนองงูเห่านะครับฝากถึง FC หนองงูเห่าที่ถอดกางเกงวิ่งเมื่อคืนนะครับขอบใจหลายๆที่ทำให้ช่องคนอื่นเขาบินนะไอ้เหี้ยมึงเร็วจริงเลย ถ่ายพอดมือด่า
บินกี่เฟสมาเมื่อคืนวะ
โอ้ ใครโพสของมันบินหมดมันบอกไง คนดูน้อยลงยังพอยัง
848
มึงกับชิมาเบิร์อย่างหลายแท้ พอแล้ว
พี่โกโก้อ่างทองถามหมูหันไปเปล่า
พี่ก็ดีหมูหันหมูหันหมูหันแท้หรือหมูหันเทียมครับหมูหันแท้หมูหันแท้อ๋อไม่เป็นไรผมซื้อกิน
หมูหันแต่
ลุงโทนี่ก็ได้หมูหันบางโจ้ก็ได้ผมซื้อกินได้
ทริปร้อนตับแตกจัดที่หาดคำสมบูรณ์ปีนี้ยังจัดอยู่เปล่าครับ
จัดครับเหมือนเดิม มีมาไปแจก3 เม็ด
ไม่ถึงห้า
ไม่ถึง5คนละ3 เม็ดนะครับแต่คนถือไปนี่ลำบากผมบอกเลยเพราะมันเป็นของแจกนะของชำร่วยจากร้อนตับแตกถ้าเราเติมไฟมันจะไม่ร้อนมันจะเย็นได้มี ปีนี้มีหมอลำซิ่ง
มี
เดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ตึงตึงตึง
หน้าหาดเลยนะแล้วก็ ของแจกมากมายสปอนเซอร์นัทเฮงสกู วงล้อเอสตองแล้วก็โอ้ยมีของเยอะแยะไปแจกเจอกันที่ร้อนตับแตก
ปีนี้มีของไปแจกเยอะนะครับเดี๋ยว
บอกวันยัง
ลุงเมย์ทำให้
บอกวันยัง
28 28 29
28 28 29ก็ต้องมาเราสูงสิไปตั้งกู รถมันหลาย มีเสื้อไปแจกด้วยเสื้อเฮงสกูเสื้อไอ้ตององค์ร้อยไอ้ตองเสื้อเมลายรัชดาน้ำไม่อาบ ปีนี้ใครจะขึ้นก็ขึ้น กูจะไปเฉพาะหมู่บ้านกูนะครับ นี่ฝากถึงช่างที่ดูอยู่นะ ที่เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวถ้าเกี่ยวก็เอาเรื่องนี้ใส่ตัวเองถ้าไม่เกี่ยวไม่ต้องเอาเรื่องนี้ใส่ตัวเองนะครับ ผมแบกหน้าไปคุยให้ไปสาธยายให้ทุกอย่างแต่ถึงเวลา ผมบอกเลยได้เลยมีคนช่วยผมในกลุ่มอ่ะจำหน้าได้หมดแต่คนที่ได้ประโยชน์เยอะๆดันไม่ช่วยผมผมก็งงนะถ้างั้นปีนี้ ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองนะครับลูกค้าเขาจะทำไม่ทำก็แล้วแต่พวกคุณเลยไปคุยไปอะไรเอง นะครับส่วนจัดไม่จัดผมเอาเฉพาะหมู่บ้านผมพอนะ เราไป20 คันเราก็ไปได้ ไม่เดือดร้อน
มวนคือเก่า
ไม่เสียงดัง
เออ
แบบว่า ได้ปั่นแปะเยอะด้วย นะ
มาขึ้นเสียเท่าไหร่
เหมือนแป๊บ อย่าเชี่ยวนะผมเอานะมึงได้หรือมึงจะถ่ายถามคนนะ คนเสียมันนะเขามัน
ขนาด
ใส่อะไรล่ะ
เฮ็ดเล่นๆด้วยนี่
ถ้าเราอีหลีนี่มันว่าหาหมื่นอ่ะ
คือไหนเหรอ มัน
683 คน
บ่มีหยอดขึ้นหยอดเสียเนี่ยบ้อง
เออมีอยู่
อันแรกอันเล่มเล่มอะไรนะ
เล่ม RC
ซื้ออาซีอ๋อ แรกอันเล่มนะครับ ว่าอายเขาอ่ะ
เอาเดี๋ยว มันซ่อนกันแหม่
ทำไมที่มีแค่นี้เหรอทำห้องไดโน่
มันหมดแล้วนี่ที่เนี่ย
พวกเองมันสองมาตรฐานรถที่รักเอาไว้ในห้องรถที่ไม่รักกับซาแม่มัน
ร้อน ร้อนตับแตกวันไหนครับ28 29ครับ รู้ไรไม่เท่ารู้งี้ลูกพี่อยู่นี่แชมป์
ลุงงี้เนี่ยพี่ตั้งนี้เขาอยู่ไหนเมื่อกี้เดินมา
รู้งี้อยู่นี่
ไอ้หำแหลมมาเนี่ยดู เนี่ยเห็นคู่นี้ไหมคู่นี้50,000จะได้ปั๊มไอ้นี่คู่นี้ก็50,000นะ
อันนี้เป็นแฝดนะครับแฝดชมพูกับแฝดน้ำเงิน
เป็นแฝดวิกเตอร์ KR ใช้แบรนด์เหมือนกันนี่ก็วิกเตอร์
ใช่
KR
ใช่
ส่วนมากจะไม่ค่อยลงทุนเรือนไม้อันนี้มีเรือนไม้อันนี้ไม่มีเรือนไม้นะอันนี้จะโฟมยัดเอานะมึงก็กะเดาว่า107 108หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ามีตังค์หน่อยก็ซื้อ เสียบเบาะ GPS ติด
GPS ไอ้
จะได้รู้ว่ารถวิ่งเท่าไหร่
Q Star
คิวสตาร์เฮ้ยกูเทนั่นแหละ ปูสมนี่ พวกกูบอกแล้วก็เหลือใจมาไว้ในตัวแล้ว อายเขาขึ้นมาไหน
ฮะ บัวเขาสิ
อยู่ในสุดแล้วนะย่ำไปไว้กูมูเด้อ
ทั้งหมดเนี่ย มีราคาแค่ ปั๊มบนมือคลัตช์ปั๊มล่าง โชคหน้าไม่เอาโชคหลัง แค่นั้นแหละอันเครื่องคือล่างไว้เหรอ ไปเออ คาบูใหญ่นะครับคาบูใหญ่นะ
ไม่เคยล้าง
วันนั้นผมจะเล่ามีประวัติครั้งหนึ่งเขาได้ไปอุดรตำรวจ ทั้งสายตรวจทั้งกระบะไล่ เอาไปถิ่มในปลายยางแบบว่าที่ทราบว่าเลยครับผมไม่ได้ขี่รถมาตำรวจขี่ผ่าน คือไม่เห็นปู่โสมนะครับเพราะว่าเอาปู่ไปทิ้งไว้ในป่า
พร้อมทิ้งเด้
พร้อมทิ้งเอามันไปนอนในป่านะ
ไม่เคยเจอน้ำนะครับรถคันนี้
ห้ามโดนไม่ได้ป่วยเลยโดนปุ๊บป่วยเลย ก็ดูแต่จากถังนะฝาก็ไม่ ฝาก็ไปโอ้
ฝาขวดน้ำท่อม
เอาเราสูสีเติมน้ำมันนั่นเอง
ไอ้มีวิธีเอาออกอยู่ เอา
ก็เอาขวดกันก็ลูกพี่
ขวดซุป เอาขวดซุปแล้วก็ค่ายออก
ดึงออก
แบบ
แล้วก็ใช้กับต่อลงไปแล้วก็หมุนออก
หมุนเขาเลย
สูก็ลงทุนเลยวะ
ลงทุนหลายแล้วมันเสียดู
ทั้งที่เปิดร้านขายอะไรนะแต่มึงก็ไม่ลงทุน มาใครอยากปวดมานี่มาซอยจันทคามเนี่ย
มีเสื้อมาขายไหมครับ
เสื้อไม่มีเลยครับสั่งที่เพจเลยครับผม
สั่งที่เพจนะครับมีแต่เสื้อมาแจกครับ
ใช่อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะแขวนตรงไหนค่อยไปติดตามเอา
เสื้อมาแจกเรื่องไปหมดเอ้ยไอ้ใครว่างมาตัดแบตออกนี้เดี๋ยวแบตช็อต ไหม้ทั้งหมดนี่เลยนะ หรือว่าใส่ไว้ทุกคันเลย
อะไรแบตเหรอ
เออน่ะคันนั้นน่ะคันน้ำเงินน่ะ
อยู่ทุกคัน
ไว้ไหนอ่ะไม่ใช่แบตลิโพอ่ะน่ากลัว
ไม่อันนี้มันถอดปลั๊กนู่นถอดปลั๊กที่ปั๊ม
ถอดได้ก็ปลั๊กอ่ะไอ้ก็ทั้งลูกเลยนะทั้งที่มันไหม้กันอ่ะไม่ได้
ไม่เนี่ยมันถอดต่อแค่ปั๊มน้ำไง
อ๋อ ยังไงวะ ฮะ
เงาเงาอยากโดนเหลากระบาล <laughs> เหลาข่าวดากสวัสดีครับพี่อาร์ตครับพี่อาร์ต TNG
แม่เสียงอะไรเนี่ย
เสียงพัดลม พัดลมอากาศไง ด้านบนไง
แล้วไม่ถอดปลั๊กอะรถเฮ้ย รถไม่ขึ้นแล้วเปลืองไฟ ร้านนี้ใช้ไฟว่าโรงงานหนึ่งเลย กี่คนแล้วพอยัง
584
ไป เราไปกินโซจูดีกว่านะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา
ใครที่เข้ามาอยากได้รถก็นั่นแหละมาติดต่อเหลา
ครับ
เฟซก็เหลาคาวดากนะครับทักมาเลยได้เลยนะครับเอาคู่ไหนหน้าอะไรก็มีอยู่ในไลฟ์แหละว่ามีอะไรมั่งทุกอย่างเนี้ยก็คือไม่ใช่ของเทียมนะครับอยากได้อะไรก็ทักมาเลย ไอ้สีน้ำเงินกับสีชมพูนะขายเป็นคู่นะครับคู่ละ 50,000 ที่เหลือก็ 35,000 38,000 40,000 กับไอ้คันนั้นน่ะ 120,000
เขาสิทักมาหาข่อยได้บัตรนี่
เอาก็มึงไงขายว่าแมนบอกก็ขายดิ
เจ้ากับมาขายรถข่อยทิมได้บัตรนี้
สองตัวนี้กับใคร
ขอบคุณทุกคนนะครับทั้งด่าทั้งชมนะครับผมเป็นกำลังใจทุกคน
สองตัวเขาเที่ยวไปอันถ้าสุคนเขาถึงมารับดิ
ที่นี่อุดรธานียินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะพี่โอเค
อันนี้ ไอ้คันนี้18,000
58,000
คันนี้18,000เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วโพสให้นะครับ18,000นี่ไม่ขายติ๊กเกอร์นะครับติ๊กเกอร์คุณซื้อไม่ขาย
รู้อะไรไม่สู้
เอาไอ้แม็ก
รู้งี้
รู้
นี่ครับโลโก้ดูโลโก้18,000นะทุกคน มีโช้คหลังมีปั๊มล่างปั๊มบนทะเลาะนิดน้อย เอาสีทาเล็บทาได้
เอาลีคันนั้นไปจอดข้างนอกหน่อย
ความแรงไม่ต้องพูดถึงครับ ท้ายแถว
ใช่
เสียงจากของหัวเราะแห่ๆอันนี้ ลูกค้า ลูกค้าเหรอ
โรบักโด
รถลูกค้าก็จะช้าๆหน่อยนะครับช่วงนี้ช่างอกหัก เป็นไปได้ก็มานั่งเฝ้า ฝากสปอนเซอร์เบิกเสาตรงนี้หน่อย
นี่
รถเกมไปเยอะแล้ว
เปิดรูปเสาให้ดู
พอยังกี่คนแล้ว
โค้งอะไรนะ
572
พอแล้วทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบาย บรรยากาศหน้าร้านมีผู้สาว
สาวอย่างนี้สาวทำได้สาวทำได้ เป็นแม่มันยัง
ถนนเส้นนี้โคตรวุ่นวาย
อยู่ใส ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย รถที่ดังล้อไม่หมุนนี่ไง นี่ไง ดังแต่ท่อล้อไม่หมุน ไปแล้วทุกคนไปแล้ว เดี๋ยวจะไปกระทืบเมียแค่นี้ก่อน